ตื้อตื้อตื้อขีดเดียวนะเว้ยยังไม่ปล่อยยังไม่ปล่อย
อ๋อ
นี่เอาตรงนี้
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาแข่งเล่นเจ้า Bad Dog นะคะ ซึ่งมันเป็นหมาที่แบบว่าถ้าเราแย่งกระดูกมันแล้วเสียงดังนะคะ มันก็จะกัดนะคะ ซึ่งกติกาในวันนี้นะคะ ก็คือใครที่ทำให้หมากัดนะคะ ก็จะโดนเจ้าลิปตัวนี้เขียนหน้า เดี๋ยวเรามาแกะกันเลยนะคะ
โอ้โห
โอ้โหลังกระดาษ นี่หมา ตัวนี้นะคะมันก็จะต้องใส่ถ่านนะคะ นี่ตรงนี้ แต่ว่าคือเขาใส่มาให้เราแล้ว อันนี้นะคะก็คือตัวหมานะคะ
นี่นะคะเราก็ประกอบของมันเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่อาหารเข้าไป
ใส่ให้หมานะคะ
ใส่
ตอนนี้นะคะเราก็ประกอบเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเราก็จะมาเริ่มสับไพ่กันเลยดีกว่า
ผมสับไปดูครับระดับเทพแล้ว วาง
วางองศาดี
เยอะ
ยังไงอ่ะ
มา ทิวเริ่มคนแรก ใบบนใบบน
เริ่มคนแรกครับไม่หยิบไปไหนก็ได้หยิบยังไงดวงก็เข้าข้างผมครับ
ๆดวงตก
ไม่ช้าพี่ทิวตก
หนึ่งแต่เรามาเริ่มบทสวิกนะคะ
เอฟเฟกต์ก็เป็นเสียงหมาโกน
แค่หนึ่งเองเก็บไว้ไพ่ใช้แล้ว
เสียงซีกลไอ้ซีน
แม่ เอาใส่หรือเก็บไว้ที่เดิม
สอง
โอ้ยอยู่ลึกๆเลย
อ๋อ
เฮ้ย
มือสั่น นะคะก็เป็นผู้โชคร้ายของเรา
ไอ้ตรงไหนมันบอกห้ามเขียนนะ
โอเค ต่อ
ต่อไปตามเม
หมับเขาให้
หนึ่งโอ้ง่ายเลย เฮ้ย
สั่นปะล่ะ
เอ้ยเอ้ยปุ้ม
สีเหลืองสีเหลือง
มองเห็นไหมเจ๊มองเห็นไหม
แบตหมด แบตหมด
เกียนนะ
สอง
เหมือนเขาจะหายใจไม่ค่อยออกเลย
เจมส์รอดนะคะ เย้ต่อไปก็ตามพี่ถิว
โอ้โห
เหลือง มา นี่ก็คือผู้โชคร้ายของเรานะคะ
อ้าวทำแล้วเนี่ย
โอเค
มันอยากได้ มันนี่มา
เจมส์ ไปไหน
ตอนนี้นะคะก็รอบที่3ตาเจ๊
โหทำไมมันต้องได้อันเยอะๆวะ
สีขาว3อันของเจ๊
ปกติก็แย่งกระดูกหมากินไม่เหรอข้าว
ไอ้เจ๊มันกินข้าวกับอะไรอ่ะ
แบ้
โอ้มันหลุด
เอาเลยท่าเมื่อกี้แหละ
เดี๋ยวดิ
เอาดิ ยัง
พรุ่งนี้ค่อยมาดูกัน
ไม่เคยเห็นปะ ทิว
ต่อไปตามเมย์นะคะ
ต่อไปก็
ตืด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 
สามอันแล้วโอ้
อะไรจะโชคดีขนาดนั้นนะ
ตืด
รอดอ่ะ ไม่อยากจะบอกว่ารอดอ่ะนะ
มา
ขอบคุณ
หนึ่งอัน
คิดเลยว่าเจมส์ นั่นแน่
โอ้โห
ใช่เหงื่อ
ระเบิด
เก่ามาเรียนไหม
สาม
อะไรหนึ่ง
อ่ะหนึ่งหนึ่งหนึ่ง
หนึ่งหนึ่งหนึ่ง
สีขาวหนึ่ง
เฮ้ยอันนั้นสีแดง
สีขาว
อ้าวสีขาว
หยิบด้วยความ
ผมรีบผมรีบผมรีบ
หยิบ หยิบ หยิบ
โต
หยิบด้วยความมั่นใจหยิบสีแดง เฮ้ย
โอ้ยแก
ยังไม่จบ เขาต้องการ อันใหญ่ๆ เป็นแม่
หัวใจเข้าลูกหัวใจ
มีลิปอีกป่ะ
เดี๋ยวผมเอาคืนครับ
เออเนี่ยคนอื่นนะ ต่อไปตาเจนะคะ
ตาหนูนะคะ
น้ำเงินน้ำเงินน้ำเงิน
น้ำเงิน
หยิบด้วยความมั่นใจแบบ
อุ้ยอ้อออกแล้ว
เฮ้ย
นี่ออกแล้ว
โอเค
ต่อไปตาเมนะคะ
ไปตาหนูนะคะ
สอง
ขาวสอง
สองสีขาว
เตรียมตัว
เตรียมตัวรับมือให้ทัน
โดนแล้ว
โดนแล้ว
ยัง
บอกเลยตอนนี้
ทำไมเป็นคนอย่างนี้อ่ะ
โอ้ยม้วนใหญ่นะเนี่ย ขออีกม้วน
นี่เหมือนเด็กพม่าเลยอะ
ผมได้เอาคืนแล้วครับ
โอ๊ย
เหมือน
นี่ยังไม่
พอแล้วเขาให้ขีดเดียวพอ
ขีดเดียว
ถ้าถูกขอให้เจมส์ติโดนด้วยเธอถ้าเจมส์ติโดนนะหนูจะพาพี่ข้าวไปไหว้วัดเก้าวัดเลย
เดี๋ยวแล้ว
กับดักได้ไปแล้ว
โอ้
เหลืองสามอุ้ย
เฮ้ยแต่มันอยู่ข้างบนไม่เป็นไรหรอก
เจมส์เย็นนี้แม่ทำกับข้าวอะไรให้กินอ่ะ
เออซื้อเอา
เฮ้ยเฮ้ยเจมส์เจมส์เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นเจมส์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 
โอ้โหแตกหมด
<coughs>
น้อยๆนะ
ทำคนไม่เยอะ
เหมือนคุณตันเลย
สงสัยจะหิว ถ้าทางจะหิวนะเนี่ย
เฮ้ย เฮ้ยมัน
บ้า ไม่ได้อันเนี้ยเขาให้ตามขีดเดียวใช่ปะแต่คิ้วอ่ะมันจะดูแปลกๆเว้ยมันก็ต้องอีกขีดหนึ่ง
เฮ้ย
นอนนอน ผมได้คืนแล้วครับ
เดี๋ยวเราเป็นเพื่อนกันนะ
ตื้อ
นวล
ตื้อตื้อตื้อขีดเดียวนะเว้ยยังไม่ปล่อยยังไม่ปล่อย
อ๋อ
นี่เอาตรงนั้นด้วย
อ๋อ อ๋อ เอากระจกมาหน่อยทำไมคนเดียวมันโดนเยอะเหมือนโดนหลายครั้งเลย
แล้วก็จบไปแล้วนะคะ การเล่นเจ้า Bad Dog นะคะ มันก็สนุกมากนะคะ น่าเล่นมาก น่ากลัวด้วยแต่ถ้าเพื่อนๆชอบนะคะ
โอ้ย
ก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ให้กับพวกเรานะคะ แล้วครั้งหน้านะคะ เราจะเอาอะไรมาเล่นอีกนะคะ ก็อย่าลืมติดตามดูด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ พวกเราขอลาไปก่อนค่ะ
สวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ั
บ๊าย
บ๊าย
บบ๊ายบ
บาย
บายครั้งนี้โดนทั้ง4คนเลยยา
าย โดนน้อย ทิวโดนน้อยสุดแล้ว
ดูเปิดเครื่องเมื่อกี้